สิ้นสุดการรอคอยแอฟนนกุลประกาศข่าวดี สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดคู่จิ้นต่างวัยอย่างแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์หรือว่านนกุลก็เตรียมมาแจกความฟินจิกหมอนให้กับแฟนๆแล้วล่ะค่ะ กับผลงานซีรีส์จีนเรื่องดัง Find Yourself 2020 รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างในเวอร์ชันไทยที่มีชื่อว่า หารักด้วยใจเธอ Find Yourself โดยผู้จัดเขตฐานทัพ และล่าสุดแอฟและนนท์นั้นก็ได้พร้อมใจประกาศข่าวดีกลาง IG ผลงานซีรีส์ใหม่ฤกษ์ออนแอร์ให้ได้ชมกันพร้อมทั่วประเทศแล้วล่ะค่ะ ในที่สุดก็เตรียม checklist หัวใจให้พร้อมว่าใครคือคำตอบสุดท้าย หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 เริ่มต้นตอนแรก 18 ธันวาคมนี้ และออกอากาศพร้อมกันทั้งในประเทศจีน รับชมแพลตฟอร์มจีนได้ที่ Tencent Video และ Youku ทางด้านแฟนคลับเนี่ยต่างกรี๊ดกร๊าดแสดงความยินดีกันสนั่น IG ไปเลยล่ะค่ะ นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะได้เห็นการแสดงของคู่จิ้นที่ลุ้นสู่คู่จริงแล้ว รอชมเคมีของทั้งคู่จะน่ารักและก็ทำให้ทุกคนฟินได้ขนาดไหน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ